สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่กันนะคะ ที่เราซื้อมาใหม่นะคะมีสามอันนะคะ อย่างแรกก็เป็นสกุชชี่น้องคุโรมินะคะ สโลเหมือนกัน สโลมากเลยนะคะ นี่น้องน่ารักมากเลยนะคะทุกคน มีหูด้วยใส่ชุดกระต่าย ใช่ไหมนะ หน้าน้องคือแบบน่ารักมาก อันนี้คือน่ารักมากเลยหน้าตากระต่ายอะดอกไม้สวยมาก แล้วก็หูนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสกุชชี่แตงโมนะคะ อันนี้สั่งมาจากประเทศจีนเลยนะคะคุโรมินะคะ เราซื้อมาจากที่ตลาดนะคะ อันนี้สั่งมาจากประเทศจีน นี่มาวันที่ 11 นะคะ ทุกคน วันที่ 11 มีนานะคะ นี่ทุกคน นี่สโล อันนี้นะคะทุกคนคือแบบบีบแล้วก็แข็งอยู่นิดนึงนะคะ ได้มาจากสมุดสกุชชี่นะคะ แล้วมันไม่ติดแล้วอ่ะ มันลอกออกมาแล้ว มาบีบกันเลย อุ๊ย หล่น นี่ เราสั่งมาจากประเทศอะไรก็ไม่รู้ สั่งมาจากประเทศอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน จำไม่ได้แล้ว นี่ คือแบบน้องสโลมากเลย สโลกว่าสองอันนี้อีกนะคะทุกคน นี่ สโลมากเลย คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love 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 ค่ะ